ผู้ป่วยมะเร็งในประเทศไทยนะครับมีปีละ1,37,000คนรายใหม่เสียช,ชีวิตปีละ80,000คนต้องรักษาม,มะเร็งแล้วเจ็บปวดเยอะฉันไม่เอานะฉันขออยู่กับมะเร็งอย่างสันติดีกว่าครับ <S <S ผมจะไม่รอให้คนไข้เนี่ยเดินทางไปหาผมที่โรงพรยาบาลเราอยากยื่นมือออกไปนะครับเพื่อที่ให้คนไข้ได้ตัดสินใจด้วยอัวัล์แคบอท สวัสดีครับและนี่คือรายการ Innovation DNA นวัตรกรพันธ์ไทยครับทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมการพบแพทย์สักครั้งหนึ่งเนี่ยจะต้องไปหาแค่ที่โรงพยาบาลเท่านั้นและปัญหาก็มีมากมายครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางหรือว่าการต้องรอแพทย์นานๆนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เองครับจึงทําให้ชายคนหนึ่งเกิดแนวคิดที่ว่าทําไมเราถึงไม่เข้าไปหาผู้ป่วยก่อน แทนที่จะร้อให้ผู้ป่วยนั้นเข้ามาหาเราและจากสิ่งนี้ครับจึงทําให้เขานั้นสร้างนวัตรกรรมครับที่สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้ทุกที่ทุกเวลาเหมือนกับยกโรงพยาบาลมาไว้ในมือถือของคุณน,นั่นเองครับซึ่งระบบนี้ก็คือ Advanced Carebot ระบบถามตอบอัจฉริยะเพื่อผู้ป่วยโรคมะเร็งครับ จากประสบการณ์ที่ดูแลรักษามะเร็งมากกว่า25ปีนะครับเราก็พบว่าผู้ป่วยทุกคนนะ่ะที่เป็นมะเร็งนะ่ะคิดไม่เหมือนกันบางคนก็เป็นพวกซึ่งอยากจะรักษามะเร็งสู้ตายยินดียอมเจ็บยอมจ่ายนะเพื่อรักษาให้ถึงที่สุดนะครับแต่ขณะที่ผู้ป่วยจํานวนมากเลยต้องรักษามะเร็งแล้วเจ็บปวดเยอะฉันไม่เอานะฉันขออยู่กับมะเร็งอย่างสันติดีกว่านะครับถ้าผู้ป่วยซึ่ง อยากอยู่กับมะเร็งอย่างสันติพวกเขาก็ไม่ควรจะต้องมาใช้เวลาในโรงพยาบาลนะเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่มันที่ซึ่งจะนะทําการรักษามะเร็งซึ่งมันโหดร้ายนะฮะเพราะว่ามัน,ม,นมันไม่ใช่สิ่งง่ายๆมันก็ต้องทุ่มเทเยอะเป็นเร็งทีก็ต้องไปหาสามหมอสามท่านคนนึงก็คือหมอผ่าตัดเขาก็จะบอกไอ้เนี่ยผ่าตัดได้หรือไม่ได้หมอเขาบอกว่าผ่าตัดไม่ได้เขาจะส่งต่อไปให้คุณหมอทางด้านเคมีบำบัดคุณหมอก็จะออฟเฟอร์ว่าอย่งอย่างเนี้ยให้เคมีแบบนี้ จะเอาหรือเปล่านะนะเขาก็จะส่งต่อให้คุณหมอทางด้านการใายดังสีรวมแล้วเนี่ยก็คือมี process นะต้องเจอคุณหมอสามท่านนะครับนั้นมันจะไม่ตอบโจทย์เ้านะครับเราก็อยากจะให้มีะระบบซึ่งช่วยคุยงนาะเพื่อจะไดะ้ยังก็ให้ความมั่นใจแล้วก็ชี้ทางที่เหมาะสมให้กับผู้ป่วยซึ่งเลือกที่อยู่กับบาิเนียงสันติครับ แอปบางแชร์บอดนี่มันเป็นระบบนะฮะที่จะพูดคุยกับผู้ป่วยมะเร็งและผู้สนใจนะในเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งก็เป็นอบอรที่ต่อกับ Line แอปพลิเคชันนะครับเพื่อที่จะได้เข้าไปในโหมดซึ่งจะสัมภาษณ์แล้วก็ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งครับแล้วก็เป็นอะไรที่จะช่วยเหมือนสัมภาษณ์นะฮะเพื่อที่จะให้เราทราบว่าผู้ป่วยนี่อยากได้รับการดูแลแบบไหนครับจริงถ้าสมมติมีใครสักคนคุยกับเขาก่อน เขาก็จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลากับคุณหมอคุณหมอก็ไม่ต้องเสียเวลากับเขาก็เย็นๆก็มีความตั้งใจที่จะดูแลผู้ซึ่งอยากอยู่กับแมงเงีางสันตินะครับแล้วเราก็พบว่าถ้าผู้ป่วยนะที่ใช่ก็คือว่าเขาว่าอยากตั้งใจอยากจะอยู่กับแมงเงี้ยสันติได้เข้าถึงแต่แรกนะครับการไปโรงพยาบาลก็จะ ไม่จําเป็นเลยสําหรับพวกเขาก็จะลดค่าใช้จ่ายทางระบบสาธารณส,ส,สุขลงไปนะครับแล้วเขาก็มีความสุขด้วยไม่เจ็บตัวด้วยญาติก็จะ,ะมั่นใจที่จะดูแลกันที่บ้านนะครับ NIA หรือสำนักงานนวัตรกรรมแห่งชาติครับก็ได้ให้ทุนสนับสนุนครับเพื่อให้เราสร้าง Advance Care Board ให้เกิดขึ้นนะครับแล้วเราก็เชื่อว่าสิ่งนี้จะทำให้ใคนไทยเข้าถึงได้ทั้งประเทศนะฮะเพื่อที่จะได้ เข้าถึงการรักษาดูแลที่เหมาะกับเขาครับครับ a d v a n c e d แคบบ็เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราได้ตั้งใจสร้างขึ้นมานะครับเพราะว่าผมจะไม่รอให้คนไข้เนี่ยเดินทางไปหาผมที่โรงพรยาบาลเราจยากยื่นมือออกไปนะครับเพื่อที่ให้คนไข้ไดเ้เข้าใจแล้วก็สัมภาษณ์แล้วก็คุยกันแล้วก็ตัดสินใจด้วย a d v a n c e ์ r ค b o a r d ครับ ต้องบอกว่า a d v a c e Care Bot นะครับมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งเป็นอย่างมากนะครับซึ่งนั้นก็ทําให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งนั้นได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็เหมือนกับว่ามีโรงพยาบาลอยู่ในมือถือของทุกคนนั่นเองซึ่งต้องบอกว่าจากแนวคิดในการที่ไม่ต้องรอให้ลูกค้าเดินทางมาหาเรา แต่เราเดินทางไปหาลูกค้าเองแนวคิดนี้มีอยู่ในตัวนวัตรกรทุกคนครับและผมเชื่อว่าทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้เพราะคุณก็สามารถเป็นนวัตรกรได้เช่นเดียวกันครับ